ถามเรื่องการแผ่เมตตาหลังจากการสร้างบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานการสวดมนต์หรือการปฏิบัติภาวนา ส่วนตัวที่โยมเข้าใจตามที่พระอาจารย์สอนว่า บุญคือชื่อของความสุข เมื่อทำแล้วเกิดสุขก็คือเกิดบุญ เมื่อบุญเกิดเราก็สามารถที่จะแผ่บุญกุศลนี้ไปให้แก่ผู้อื่นได้ โยมเคยอ่านเจอว่าเวลาแผ่บุญกุศลไม่ว่าจะให้แก่ครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภาคทิพย์ หรือว่าจะเป็นญาติของเราก็ตาม ให้ใช้คำว่าแบ่ง บุญกุศล เพราะถ้าหากไม่ใช้คำว่าแบ่งจะกลายเป็นว่าบุญที่เกิดนั้นเราส่งให้ผู้อื่นหมดจนไม่เหลือแก่ตนเอง แล้วหากในอนาคตมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น จะมีบุญที่ไหนมาช่วยเหลือ หากเราไม่สะสมบุญของเราไว้บ้าง ก่อนให้ผู้อื่นเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อน ส่วนตัวใจก็รู้สึกอยากจะแผ่จากจะให้ แต่พออ่านที่กล่าวด้านบนมาก็รู้สึกว่าจริงหรือ ถ้าเป็นจริงอย่างที่เขากล่าวมา จะกลายเป็นว่าเราไม่รักตัวเองหรือไม่ จึงอยากขอให้พระอาจารย์ช่วยชี้แนะโยมมีคำถาม 4 คำถามเจ้าค่ะ คำถามแรกบุญเป็นของเฉพาะตน ใครทำคนนั้นก็ได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่หรือไม่เจ้าคะ
ก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนั่นเองนะ ไม่มีนะให้บุญเขาแล้วบุญเราหมดมันไม่มีนะ ครั้งหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าก็อุปมาไว้ว่านะ เรื่องของการอุทิศบุญกุศลนั้นนะ ก็เหมือนเรา มีเทียนอยู่เล่มหนึ่งแล้วจุดแสงสว่างจุดไฟขึ้นมานะ แล้ว เราเข้าไปในหมู่บ้านนั่ง นะ หมู่บ้าน ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็มีเทียนแต่เขาไม่มีไฟนะ เขาก็ขอมาจุดไฟจากเรานะที่เรามีแสงสว่างแล้วเขาก็ไปต่อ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 กัน ถามว่าไฟที่เรามีมันจะดับไหม ตรงกันข้ามเลยมันยิ่งสว่างออกไปนั่นเองเนี่ยบุญมันเป็นแบบนั้น กลไกของธรรมชาตินั้นนะคำว่าบุญก็คือพลังงานที่ดีนั่นเอง พลังงานที่ดีเนี่ยจริงๆแล้วก็เกิดจากธรรมชาตินั่นแหละนะ เมื่อใดที่ใจเราเนี่ยมันคลี่คลายออกเบาออกพร้อมเป็นผู้ให้ออกแผ่ออกซ่านออกเนี่ย คำว่าเมตตาต้องเริ่มจากเมตตาตัวเองก่อนก็คือ เราต้องรักตัวเองก่อนด้วยการมอบสิ่งที่มีค่าให้แก่ตัวเองก็คือการฝึกปฏิบัติธรรมนั่นเองนะ จนสามารถขัดเกลาจิตใจชำระล้าง สิ่งที่หมักหมมขุ่นเคืองภายในจิตใจเนี่ยซักฟอกจิตใจเราให้ขาวสะอาดก่อนนั่นเองนะใจเบาใจสบายนั่นแหละเกิดบุญกุศลนั่นเองเกิดปีติเกิดสุขคำว่ารักตัวเองก็คือ มอบคุณค่าที่แท้จริงให้แก่ตัวเองด้วยการฝึกปฏิบัติธรรมนั่นเองจนเป็นผู้มีสติตั้งมั่นนั่นเอง เกิดปีติเกิดสุขชุ่มฉ่ำไปด้วยปีติและสุขมีความสุขมีความเบิกบานในธรรมนั่นเองนะ เมื่อเข้าถึงความสุขความเบิกบานในธรรมนะปีติชุ่มความสุขชุ่มนะจนความบริสุทธิ์ของธรรมชาติมันเอ่อล้นออกมาจากใจของเราเนี่ยมันเกิดความเบิกบานขึ้นมานะเหมือนน้ำที่มันเต็มตุ่มแล้วมันล้นออกมานะมันก็พร้อมที่จะแผ่แบ่งปันให้กับผู้อื่นออกไปเช่นกัน เมื่อเราแผ่สิ่งนี้ออกไปแผ่พลังงานที่ดีออกไปนะ ธรรมชาติจะเติมเต็มเข้าสู่ใจของเรานะใจเรายิ่งให้ยิ่งกว้างขวางออกไปเท่าไหร่ก็ตาม ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติจะไหลเติมเข้าสู่ใจของเรา นั่นแหละลักษณะของบุญกุศลยิ่งให้มันยิ่งกว้างขวางยิ่งให้มันยิ่งมากออกไปนั่นเองนะในบุญตัวหนึ่งก็คือบุญที่เกิดจากการอุทิศส่วนกุศลจึงเกิดขึ้นบุญที่เกิดจากการแผ่เมตตาจึงเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเนี่ยผู้ที่แผ่หรือเจริญเมตตาจิตเนี่ย แม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง อานิสงส์ยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารใหญ่โตอีกต่างหาก อานิสงส์นี่มันเป็นระดับเรื่องของสมาธิ นะเพราะฉะนั้นบุญที่เกิดจากการแผ่เมตตาก็ดีนะอุทิศให้ผู้อื่นก็ดีนะ มันก็จะมีแต่ความไพบูลย์ขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเอง กลไกธรรมชาติเป็นเช่นนั้นนะไม่มีหรอกยิ่งให้ยิ่งหมดมันเป็นเรื่องมิจฉาทิฏฐินั่นเองนะความเข้าใจที่ถูกต้องคือ ยิ่งให้มันยิ่งกว้างขวางออกไปนั่นเองนี่คือลักษณะของธรรมชาตินะ
ข้อ 2 ถึงข้อ 4 บุญยิ่งแผ่ยิ่งให้ยิ่งได้ตามกฎธรรมชาติใช่หรือไม่
ใช่เป็นเช่นนั้นนะ
บุญจะหมด ได้จากการแผ่ให้ผู้อื่นจริงหรือไม่ และหากเราสร้างบุญแล้วไม่แผ่ให้คนอื่นเลย จะผิดหรือไม่เจ้าคะและมีผลดีผลเสียที่แตกต่างจากการแผ่ให้ผู้อื่นต่ออย่างไรเจ้าคะ
เพราะฉะนั้นเปรียบเหมือนแต่ละคนมีภาชนะอยู่นะ แต่ภาชนะของเราเนี่ย มันไม่มีที่ว่างเลยเพราะว่าจิตใจเราหมักหมมไปด้วยความตนีความโลภความโกรธความหลงนะ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติไม่สามารถไหลเข้ามาในใจของเราได้เลยนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราฝึกฝนขัดเกลาตัวเอง ละความตนีละความโลภละความโกรธละความหลงกิเลสมันเบาบางลงไป นะภาชนะของเรามันก็จะเกิดเนื้อที่ว่างว่างว่าง พอภาชนะของเราที่มันว่างก็คือใจที่มันเบาใจที่มันใสนั่นเองนะ ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติก็จะเติมเข้ามาสู่ใจเราได้โดยธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะบุญมันเกิดจากแบบนั้นนะ เกิดจากการที่เราขัดเกลาจิตใจตัวเองนั่นเองนะ แม้ในขณะที่เราให้ทานนะ แต่ละคนให้ทานนะ ให้วัตถุเท่ากันแต่ให้ผลไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับการวางใจนั่นเองนะ ถ้าเราให้ทานเพราะหวังรวยเนี่ยนะบุญต่ำมากเลยเพราะว่าใจเรายังเต็มไปด้วยความโลภนั่นเองผลเกิดน้อยมาก แต่ถ้าเราให้ทาน เพราะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อการเกื้อกูลผู้อื่นเนี่ยโอ้โหบุญจะสูงมากเลยเพราะว่าใจเรามันเริ่มใสมันไม่ได้ให้เพราะว่า ให้เพื่อจะเอาไงมันให้เพื่อสละให้เพื่อละนั่นเอง ยิ่งใจยิ่งขัดยิ่งเกายิ่งไม่มีความต้องการสิ่งใดๆตอบแทนนะ เนี่ยอานิสงส์ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆกลไกธรรมชาติเป็นเช่นนั้นนะ มันเป็นเรื่องของการสละออกยิ่งสละออกเนี่ยภาชนะหรือใจของเรามันยิ่งว่างยิ่งว่างความบริสุทธิ์ของธรรมชาติก็จะเติมเต็มขึ้นมา ยิ่งยกระดับจิตใจตัวเองเป็นผู้ให้เป็นผู้เกื้อกูลผู้อื่นได้แล้วเนี่ยภาชนะของเรามันจะยิ่งกว้างขวางออกไปตามใจของเรา ยิ่งภาชนะมันกว้างขวางออกไปพลังงานธรรมชาติก็จะไหลเติมเข้าสู่ใจเราได้มาก กลไกเป็นเช่นนั้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นยิ่งให้มันยิ่งกว้างขวาง พระพุทธเจ้าเป็นประธานของผู้ให้นะให้ทุกอย่าง นะสละทุกอย่างแต่ว่าบารมีมากล้นเหลือเกินมีกำลังมากที่จะช่วยเหลือนำพาหมู่สัตว์ให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้นั่นเองนะวิธีของพระพุทธศาสนาเป็นเช่นนั้นนะเอาล่ะก็จะได้นำพาท่านสาธุชน พุทธบริษัทได้เรียนรู้ฝึกหัดการปฏิบัติธรรม กันตามสมควรแก่เวลา ก็เริ่มต้นด้วยการยืนก่อน